สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการแยกลูกของเพชรพันล้านของเรานะคะ ก็เพชรพันล้านของเรานะคะ ก็ค่อนข้างจะใบสวยแล้วนะคะ กัดสีเกือบทุกใบแล้วนะคะ ต้นนี้ก็เราเนี่ยเห็นต้นลูกเขาเอ่อแตกออกมาใช่ไหมคะ เราก็ทำการแยกเพื่อที่จะไปแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ ส่วนวิธีการแยกของเรานะคะเพื่อนๆเราก็นะคะตัดจากกกเลย เพราะเราจะได้ไม่ต้องดึงรากเขาขึ้นมาเพื่อที่จะให้กระเทือนมากนะคะ แล้วเราก็จะปลูก เพชรพันล้านต้นนี้ไปเหมือนเดิมนะคะ ของเราเนี่ยก็จะมีหัวติดอยู่แบบนี้เลยนะคะ ที่เราได้ทำไว้นะคะ แต่ว่าเราก็จะทำการผ่าเหมือนกันค่ะ แต่ยังไม่มีเวลาเพราะว่าถ้าทำแบบนี้มันฟื้นไวและเราได้แบ่งปันให้เพื่อนๆไวนะคะ และหลังจากที่เราแคะหัวต้นลูกเขาออกไปนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใช้ดินเก่านั่นแหละค่ะที่เขามีอยู่นะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยเขาจะชินกับดินเก่าแล้ว เราแค่เพิ่มดินไปให้เขานะคะ เพิ่มดินใหม่ไปให้เขาเท่านั้นเองค่ะ ส่วนดินนะคะที่เราจะเพิ่มก็ดินที่เราหมักไว้นะคะ ก็มีใบก้ามปูใบมะขาม มูลไส้เดือนนะคะ แกบดิบหมักขี้วัวค่ะ แล้วก็เราจะราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ หมักไว้นะคะ เราก็เอามาปลูกแบบนี้ได้เลยค่ะ รับรอง บอนสีงามแน่ๆค่ะ จากนั้นนะคะ ต้นที่เราแยกออกมาไม่ว่าอันไหนนะคะ ที่สวนเราเราจะใช้ปูนแดงนะคะ มีเพื่อนๆหลายหลายท่านนะคะ ได้ถามฟาร์มคุณแม่เปล่งบอกว่าใช้ปูนขาวได้ไหม บอกว่าได้ค่ะ ต้นนี้นะคะ หลังจากที่เราฝังหัวไปนะคะ ที่เราเคยทำคลิปให้ดูนะคะ เราก็จะขึ้นมาแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการแยกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการแยกนะคะ หัวที่เราฝังไว้นะคะ แยกต้นออกก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปชำพร้อมๆกันทีเดียวเลย เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีชำพร้อมๆกันตรงท้ายคลิปนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยาก พูดคุยนะคะ เปลี่ยนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ เพื่อนๆสามารถไปที่เพจฟาร์มคุณแม่เปล่งได้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถพิมพ์ที่ Facebook นะคะ คำว่าเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ หรือฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะไปเจอสองแม่ลูกในรูปแบบนี้ละค่ะ แล้วก็ไปเป็นสมาชิกกันนะคะ เราจะมีอะไรดีๆมาแบ่งปันกันเรื่อยๆค่ะ
ลากครับ
เพื่อนๆเห็นไหมคะ การที่เราทำชิ้นใหญ่ๆนะคะ อันนี้เราตัดเป็นชิ้นนะคะ เขาจะแตกได้เยอะแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำชิ้นเล็กๆเนี่ย เขาจะใช้เวลานานนะคะ หลังจากที่เราจะแคะต้นนี้แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเอาหัวเนี้ยไปฝังลงดินได้อีกนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ วิธีนี้นะคะ มีท่านผู้ชมหลายๆท่านเขียนมาบอกว่าวิธีนี้เนี่ยแค่สี่วันนะคะ ก็แตกหน่อออกมาแล้วค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ เอ่อ ไม่คิดว่าจะทำจำนวนจนเยอะอะนะคะ แต่ถ้าจะทำจนเยอะก็ผ่าก็ได้ค่ะ แต่ว่าแบบนี้นะคะ ต้นก็จะแข็งแรงมาไวมากเลย หนึ่งอาทิตย์ หรือว่าประมาณ สี่ห้า วันอะ เพื่อนๆสามารถที่จะขายได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะแข็งแรงนะคะ เขาจะมีรากเต็มไปหมดเลยอะค่ะ เพื่อนๆอันนี้ การปลูกบอนสีนะคะ เพื่อนๆต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะทำขาย เราก็ต้องใจเย็นด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราใจร้อนนะคะ ต้นบอนสีอะก็เหมือนคนเรานั่นแหละ เขาก็จะแบบเหมือน ถ้าเกิดเราแฮปปี้ในการปลูกอะ ต้นบอนสีเขาก็แฮปปี้ในการที่จะเกิดมาเป็นของเรานะคะ เพื่อนๆทางฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ เน้นทำเรื่อยๆนะคะ ทำสบายๆนะคะ ทำให้เขามีความสุข ให้คนที่ทำงานพี่น้องเรามีความสุขเราก็พอใจแล้วค่ะ แล้วทุกคนก็ทำงานอย่างมีความสุขจะได้ต้นไม้เราก็จะได้สวยไปด้วยจริงๆ แม่เป่งนะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ก็เชื่อแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากสอบถามอะไรนะคะ เพื่อนๆก็รีบเขียนมาคุยกันได้เลยค่ะ ถ้าฟาร์มคุณแม่เป่งตอบได้นะคะ เราก็ยินดีตอบนะคะ เพราะว่าเรามีการแบ่งปันกัน ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็ยินดีที่จะรับคำแนะนำตรงนั้นนะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ หัวเนี่ยนะคะที่เราออกมาเนี่ย เดี๋ยวเราก็ทาปูนเสร็จแล้ว ตอนเนี้ยเราก็จะมาชำค่ะ ชำต้น เพชรพันล้านของเรานะคะ เนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเราก็จะไปโพสต์ที่เพจฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ว่าเรามีเพชรพันล้านออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะเราก็ชำได้เลยนะคะ ชำของเขาได้เลยนะคะ เพื่อนๆชำได้ ส่วนน้ำที่รดนะคะ รดต้นบอนสีเนี่ยค่ะ อันแรกเนี่ยเราเอา เอ็ม ร้อย ผสมน้ำเปล่านะคะ สักสองฝาผสมน้ำห้าลิตรนะคะ ลดเข้าไปเลยค่ะ ที่เหลือเราก็ใช้รดต้นอื่นค่ะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะว่าเขาจะทำให้เขาสดชื่นนะคะ จริงๆแล้วฟาร์มคุณแม่เป่งก็ไม่ได้เน้นตรงนี้นะคะ คือพอเขาทำแล้วมันโอเค ก็ต้องมาบอกต่อกันนะคะ ว่าเออใช้ได้จริงๆนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังอ่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆใช้เลยนะ ใช้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้อง เออ ต้องเอาเป็นอันนั้นอันนี้นะคะ แบบเนี้ยใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เราใช้เหมือนกันค่ะ เนี่ยเราใช้ดินนะคะ ที่เราบอกใช้ดินเหมือนเดิม แล้วก็ปลูกไปเหมือนเดิม อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะสวยเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แต่ดินบางชนิดนะคะ เราก็จะใช้ดินพวกใช้แกบดำนะคะ แต่ว่าแกบดำที่เราจะใช้เพื่อนๆต้องล้างนะคะ ต้องล้างให้สะอาด ไม่ใช่ว่าไม่ล้างนะคะ เพื่อนๆต้องล้างเน้นนะคะ พวกทรายเหมือนกันนะคะ เราต้องล้างให้สะอาดเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ สูตรของฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ เราไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใช้ธรรมชาติแบบนี้เลยนะ เพื่อนๆจะได้เอาไปใช้ได้ ถ้าเกิดสูตรเยอะไปเนี่ย บางเพื่อนๆเนี่ยเห็นสูตรนี้ก็ทำสูตรนี้ เห็นสูตรนี้ก็ทำสูตรนี้ ให้เอาสูตรใดสูตรหนึ่งนะคะ สองอาทิตย์หนึ่งครั้ง ไม่ใช่เออ อ่า วันนี้เอาสูตรนี้ พรุ่งนี้ราดเอาสูตรนี้อีกแล้วอะ มันจะเป็นการทำให้ต้นไม้เราอะ มันจะช้ำน้ำหรือว่าเขาโอ๊ยอะไรเนี่ย เหมือนเราอะกินอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวพุงแตกตายนะ ต้นไม้ก็เหมือนกันค่ะ เราเอาให้เขาเยอะไปเขาก็เต็ม เขาก็ล้น พุงแตกตาย ต้นไม้เราก็ตายได้นะคะ เพื่อนๆเหมือนคนนั่นแหละ บริโภคอะไรไปเยอะๆอะ เราก็อึดอัดพุงอ้วนแตก พุงแตกตาย อ้วนไม่ใช่ว่าดีนะคะ ให้เขากินเยอะไม่ใช่ว่าดีนะคะ แม่เป่งคิดแบบนี้นะคะ กับต้นไม้นะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ ก็ฟาร์มคุณแม่เป่งก็เนี่ยแหละค่ะ วิธีทำของฟาร์มคุณแม่เป่ง ขอให้เพื่อนๆนะคะ ฟังแล้วก็เอาไปคิดนิดหน่อยนะคะ ว่าเออจะทำอย่างไรจะทำตามหรือไม่ทำตามก็แล้วแต่ท่านนะคะ เราก็แนะแนววิธีการทำของฟาร์มคุณแม่เป่งเท่านั้นละค่ะ ทางฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดและให้คำแนะนำด้วยนะคะ อ่ะลืมบอกไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถุงอบแบบนี้เลยค่ะ อบเขาไว้แบบนี้เลยนะคะ ประมาณสักสิบห้าวันแล้วก็ค่อยๆเปิดปากถุงออกก็ได้นะคะ ก็ทางฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ก็ทำกันแบบพี่ๆน้องๆนะคะ ทำมากันสิบกว่าปีแล้วล่ะค่ะ ยังไงพวกเราก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฟาร์มคุณแม่เป่ง แล้วก็ให้กำลังใจเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกต้นไม้ ปลูกบอนสี และต้นไม้ที่รักของเรานะคะ สวัสดีค่ะ